ข้อต่อไป นี่จะพูดมันนอกออกไปหน่อยว่า พุทธศาสนา เป็นศาสนา สอนไม่ให้กินผลไม้รู้ดีรู้ชั่ว นี่เป็นยืมคำของฝ่ายคริสเตียนคริสตังเข้ามา คำสอนสูงสุดของคริสตังเนี่ยพระเจ้าห้ามไม่ให้กินผลไม้รู้ดีรู้ชั่วกินแล้วจะต้องตาย มนุษย์มันก็ไม่เชื่อมันก็ไปกินเข้าไปแล้วมันก็ได้เป็นทุกข์ เป็นความทุกข์นิรันดรเป็นบาปนิรันดร พุทธศาสนาก็สอนอย่างเดียวกันอย่าไปหลงดีหลงชั่วอย่าไปแยกดีแยกชั่วแล้วก็หลงดีหลงชั่ว ให้มันเป็นเช่นนั้นเองเป็นเช่นนั้นเอง ถ้าพุทธบริษัทปฏิบัติถูกต้องตามพุทธศาสนาแล้วจะเป็นคริสต์ยิ่งกว่าคริสต์ไปซะอีก เป็นคริสต์นะเขาได้รับคำสั่งสอนอย่างนั้นแต่เขาไม่ปฏิบัติตามกัน คำสั่งของพระเจ้าพูดเดียวครั้งเดียวประโยคเดียวว่าอย่ากินผลไม้รู้ดีรู้ชั่วนะมันก็กินแล้วมันก็ ยึดเป็นดีเป็นชั่ว แต่พุทธศาสนาเน้นในข้อนี้ไม่ยึดมั่นถือมั่นทั้งกุศลทั้งอกุศล ไม่ยึดมั่นธรรมใดๆ ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่วซึ่งเป็นสังขาร ใครปฏิบัติได้แล้วเป็นคริสต์ยิ่งกว่าคริสต์ พูดอย่างนี้พวกคริสต์คงจะด่าแต่ไม่เป็นไร ด่าก็บ้างก็ไม่เป็นไร เราก็อยากจะยืนยันว่าถ้าว่า ไม่หลงเรื่อง บวกเรื่องลบเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่อง positive เรื่อง negative อะไรกันแล้วนั่นนะคือพุทธบริษัทที่แท้จริง เดี๋ยวนี้พุทธบริษัทกำลังเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าพุทธศาสนา สอนอย่างนี้ต้องการอย่างนี้ อย่าไปหลงดีหลงชั่วอย่าไปบ้าดีหลงดีเมาดีอย่าไปบ้าบุญเมาบุญหลงบุญอย่าไปบ้าสุขเมาสุขหลงสุขหรือจมอยู่ในสุข คือว่าจะอยู่เหนืออิทธิพลของบวกและลบของดีและชั่วของทุกอย่าง ที่เป็นเหตุให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นแล้วเกิดกิเลสและเกิดทุกข์ ให้เหนือดีเหนือชั่วไว้ก็ว่างก็สงบ ดีก็ไม่สงบชั่วก็ไม่สงบเหนือดีเหนือชั่วมันสงบ ข้อต่อไปพุทธศาสนาศาสนา แห่งการมีพระไตรปิฎกในตัวคน หลายคนก็บ้าอีกแล้วนึกด่าอยู่ในใจอีกแล้วมีพระไตรปิฎกในตัวคน ขอให้สนใจขอให้มองดูพระไตรปิฎกอยู่ในตู้ แต่นี้จะบอกมาอยู่ในตัวคนในความจริงทั้งหลายที่ดังที่กล่าวไว้ในพระไตรปิฎกนั้น จะมาพบจริงๆในตัวคน พบในแผ่นกระดาษนั้นเป็นความบันทึกเป็นการบันทึก แต่ความจริงแท้ๆมันอยู่ในตัวคนในร่างกายในจิตใจในรูปในนามเนี่ยความจริงเหล่านั้นมันอยู่ที่ในตัวคนนี่ พระไตรปิฎกที่แท้จริง อยู่ในตัวคนพระไตรปิฎกที่เป็นเพียงกระดาษบันทึกมันอยู่ในตู้ ใครมีพระไตรปิฎกในตัวคนนั่นแหละคนนั้นจะรู้พระพุทธศาสนา คือศึกษาความจริงโดยตรงจากตัวชีวิตจิตใจพระไตรปิฎกในตัวคน คนที่เขาอยากจะด่าอยู่แล้วเขาก็ด่าได้ว่าเราพูดบ้าบ้าบออะไรก็ไม่รู้ แต่ขอยืนยันว่ามันเป็นจริงอย่างนี้ ข้อต่อไปพุทธศาสนา เป็นศาสนาแห่ง ความไม่ขัดแย้งกับใครๆในโลกเมื่อกี้นี้พูดทีหนึ่งแล้วพูดเรื่องนรกสวรรค์นี่ขอย้ำทีหนึ่งว่าถ้าจะเป็นพุทธบริษัทบริสุทธิ์พุทธศาสนาบริสุทธิ์อย่ากล่าวคำขัดแย้ง ท่านพูดผิดฉันพูดถูก อย่ากล่าวคำขัดแย้งอย่างนี้ กล่าวแต่เพียงว่าฉันเห็นว่าอย่างนี้ฉันถือปฏิบัติอย่างนี้ เท่านี้พอ ไม่ต้องพูดว่าของแกผิดของฉันถูก ของแกไม่บริสุทธิ์ของฉันบริสุทธิ์ที่มันเป็นเรื่องขัดแย้ง อย่าได้มีเลยยอมแพ้กับมันเถอะมันว่าอย่างไงก็ช่างหัว อย่าไปขัดแย้งกับมัน เพียงแต่แสดงว่าฉันพอใจอย่างนี้ฉันมีหลักอย่างนี้ มันจึงไม่มีการทะเลาะวิวาทไม่แม้แต่เรื่องใดๆไม่มีการขัดแย้งทั้งทางกายทางวัตถุทางจิตใจทางสิ่งของทางเงินทางทองเลยไม่มีการขัดแย้งกับใคร เป็นศาสนาแห่ง การไม่มี ความขัดแย้งกับใครๆในโลกโลกนี้ก็ได้เทวโลกก็ได้มนุษย์โลกก็ได้พรหมโลกอะไรก็ได้ไม่มีการขัดแย้งกับใคร เพราะไม่ยืนยันข้อขัดแย้งกับใคร อย่างดีก็จะบอกแต่เพียงว่าฉันถืออย่างนี้ฉันปฏิบัติอย่างนี้ฉันดับทุกข์ของฉันอย่างนี้ ฉันจะไม่ว่าแกผิดฉันถูก นี่คือไม่มี คำว่าขัดแย้ง คำว่าขัดแย้งในภาษาไทยนะภาษาบาลีเรียกว่าอุปัตถวะคืออุบาทอุปัตถวะคืออุบาท คำนั้นนะคือ การขัดแย้ง ไม่มีการขัดแย้งก็ไม่มีอุบาทไม่ถ้ามีขัดแย้งก็มีอุบาทเพราะเราไม่มีการขัดแย้ง ไม่กล่าวคำขัดแย้ง คุณอยากพูดอย่างไรก็คุณพูดไปเถิด ถ้าฉันมีหลักอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้ดับทุกข์อย่างนี้ก็ไม่ขัดแย้งกับคุณ นั่นเราก็ไม่ต้องทะเลาะวิวาทกับใครๆถ้าเราจะเผชิญหน้ากับศาสนาอื่นเราก็ไม่กล่าวคำขัดแย้ง เราเสนอแต่เพียงว่า ดับทุกข์อย่างนี้ดับทุกข์อย่างนี้ คุณจะมาช่วยร่วมมือกันได้บ้างไหม จะดับทุกข์อย่างนี้ของสังคมเอากันทั้งสังคมคุณจะช่วยได้ไหม ไม่เอาข้อขัดแย้งมาพูดข้อขัดแย้งเก็บเงียบหายหมดถ้ามันมีแต่เอาข้อที่เข้ากันได้มากลมกลืนกันได้มาประสานกัน ช่วยกันดับทุกข์ ของสังคม เราสร้างสวนโมกนานาชาติที่ฝั่งนู้นขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์อันนี้ เพื่อหาความเข้าใจซึ่งกันและกันในการแก้ปัญหาของมนุษย์ไม่มีเพื่อความขัดแย้งแม้แต่นิดเดียวเลย เรียกว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาไม่มีการขัดแย้งกับใครๆในโลก